สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเตรียมเรียนเรื่อง ใหม่เรื่องหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องการแรงเฉือนและก็โมเมนต์ดัดในคาน ก็ตามที่ตกลงไว้ว่าจะอัดคลิปวิดีโอให้ก่อนนะ เพราะว่า เดินทางไม่แน่ใจว่าจะกลับไปทันไหมนะครับ อ๋อผมลืมเปิด อ่ะรูปมาแล้วนะครับ โอเคก็ ขอขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ ปกติ ส่วนเนี้ยก็คือมันจะใช้กับระบบคานนะครับ ระบบคานก็คือ เราจะมี beam เส้นหนึ่งที่อาจจะเป็น support หรือจะติดอยู่กับผนังนะครับ ซึ่งผลของมันเนี่ย จะทำให้เกิดแรงภายในที่เรียกว่าแรงเฉือนเกิดขึ้นนะครับ ดังตัวอย่างในรูปเนี่ย ก็จะเห็นเป็น ขอเปลี่ยนเป็น ตัวเขียนกัน ด้าน A เนี่ยจะมี เป็น support อยู่หนึ่งตัวนะด้าน B ก็เป็น roller ที่เป็น support นะ ถ้าเรียนในกลศาสตร์ก็คือเราจะเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ย จะไม่มีโมเมนต์มีแรงดันขึ้นอย่างเดียวนะครับ ด้าน B ก็จะมีแรงดันขึ้นอย่างเดียวนะครับ โอเค ตอนเนี้ยเวลาใช้งานเนี่ยแรงเฉือนมันก็คือเราตัด หน้าตัดของ beam ออกนะฮะ เป็นสองส่วนนะ กลางตัด section ส่วนนี้ออกมานะครับ มันก็จะมีแรงที่ขึ้นแล้วก็แรงที่ลงนะ อันนี้ก็คือเป็น shear force นะ ก็เวลาเอาข้อมูลพวกนี้มาพอตก็เราเรียก shear force diagram นะครับ อ่ะเราไปดูกัน ก็ส่วนใหญ่จะ ใช้ลักษณะของสมดุลนะฮะ เครื่องหมายของ shear force นะครับ ก็เมื่อกี้บอกว่าถ้า เวลาตัดปุ๊บ ให้เอาด้านซ้ายมือเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ยเป็นบวกนะครับ อันนี้ น่าจะเขียนผิดนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นลบนะ ครับ ก็ลักษณะของ แรงที่ กดลงมานะครับ แล้วก็ ทิศทางนะฮะ shear force diagram ก็มาพลอตเป็นรูปร่างนะฮะ ก็คือเวลาคำนวณนะ ผมไล่ step ของ แรงแต่ละตัวก่อนนะฮะ ความหมายของตัวนี้ก็คือเป็น distribute load distribute load ก็คือมันจะเป็นแรงต่อความยาวนะฮะ ก็เวลาใช้ก็คือ 2 คูณกับระยะทางยาวเท่าไหร่มันก็จะเป็นลักษณะที่กระจายตัวลงมานะ แล้วก็จุดถึงจาก A ไปถึง C นะฮะ ไปถึงจุด D แล้วก็ไปถึงจุด E นะ ก็จะมีแรงแต่ละตัวมากระทำนะ อันนี้ก็เป็น แรงกด มี 200 นิวตันนะฮะ อันนี้ก็เป็นแรงกดเหมือนกันแต่ทำมุมนะ อันนี้โจทย์ตัวนี้น่าจะมาจากในหนังสือนะที่จำได้นะ ก็ให้คิดว่ามันมีแรงอยู่สองแรง แรงหนึ่งก็คือ เป็น แรงกดอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นแรงที่ กระทำตามแนวแกนนะฮะ ตัวนี้ตัวที่กระทำตามแนวแกนก็แทบจะไม่ได้ใช้นะฮะ เพราะว่าเราหา shear force shear force ก็คือแรงเฉือนอย่างเดียว นะและสุดท้ายก็เป็นแรงที่จุด B นะครับ เวลาคิดเราก็ใช้คำนวณของผลรวมของแรงนะครับ ผลรวมของแรงเนี่ย อันนี้ตามแนวแกน x เพราะว่า x มีค่าเดียวนะ ส่วนนี้นะ ส่วนใหญ่โจทย์ ไม่ค่อยใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะ แค่ให้ดูว่า มันมีแรงตามแนวแกน x ได้นะ แล้วก็ ถัดมาก็คือใช้ผลรวมของโมเมนตัมรอบจุด A นะ ต้องดูรูปก่อนนะฮะ รอบจุด A ก็คือตรงนี้นะให้เป็น0นะฮะ ก็คุณก็กระจายแรงออกมานะครับ อันนี้เวลาเขียนก็คือเอา แรงคูณด้วยระยะของมันนะ ในแรงแล้วก็คูณแรงที่ average ที่ center ของมันนะฮะ ก็จะได้ สองคูณระยะ ก็คือ L เนี่ยเท่ากับ2อันนี้ แรงที่ กระทำ ที่ กลางของมันนะฮะก็คือ1นะมาจากตรงนี้นะ20คูณด้วย3 20ก็คือตรงนี้คูณด้วย3นะครับ ตรงนี้ก็คือค่า10ที่กระจายแล้วก็คูณด้วย10นะพอแก้ออกแก้ไกแก้มาเราก็จะได้ค่าของ R ที่เป็นค่า B นะครับ แล้วก็ มาใช้ summation ผลรวมของแรงนะ ตาม แกน y นะเท่ากับ0นะมันก็จะได้เทอมตรงนี้ อันนี้ก็คือไล่ step มาเรื่อยๆเลยนะไม่ค่อยยากนะครับ แต่มันจะ งงตรงที่ว่าถ้า ข้อมูลมัน มี step เยอะนะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็มานั่งคิด shear force ได้แล้วนะครับ ก็เข้าใจว่า จากตำแหน่งของคานเนี่ย อันนี้ผม ไป step นี้เลยนะฮะ ก็คือในรูปภาพเนี่ย ถ้ามองดีๆนะอันนี้ จริงๆไอ้ตรงคำนวณเนี่ยแทบจะ ยากตรงที่ว่ามันไล่ step นั่นเองนะแต่ตัวนี้ถ้า เห็นภาพปุ๊บเราสามารถอธิบายได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาตัด section ออกมาเนี่ย คานที่ รับส่วนนี้นะครับ มันก็ต้อง ต้านแรงส่วนที่เหลือนะ shear force ด้านนี้ก็คือจะขึ้นนะ อันนี้ก็ จะ ลงนะ ก็จะเห็นว่า ไอ้กราฟที่ ปรากฏขึ้นมาเนี่ย จะเขียน shear force ที่อยู่ด้านค่านี้ขึ้นมานะครับ ก็ถ้าคำนวณแรงทั้งหมดเนี่ย ไอตัว แรงที่จุด A นะครับแรงที่จุด A จะมีค่าเท่ากับ 12.93 ไปดูที่เขาคำนวณแล้วได้ 12.93 ตรงไหนเอ่ยอ๋ออยู่ตรงนี้นะ นี่ นะ แล้วก็ มันก็จะเป็นจุดตั้งต้นนะครับ เป็นจุดตั้งต้น นะพอ shear force ที่มี slope เท่ากับ2นะฮะเพราะว่ามันค่อยๆกดลงเพราะฉะนั้น อันนี้2ก็คือจะเป็นระยะ ลงไปเรื่อยๆจนถึงค่านี้นะ2คูณกับ2ก็เป็น4ใช่ไหม ก็จะเห็นว่า 12.393 เนี่ยจะถูกลบไป 4 ก็จะได้เท่ากับค่า 8.93 ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ force ที่กระทำ shear force ตัวนี้ที่ลงมานะ ก็จะมีค่าเท่ากับ-20 ค่าที่ได้ก็คือค่าจะลงไปอีกนะครับ อันนี้เราคิดแค่แรงที่อยู่ในแกน y นะ แกน y ก็จะเห็นว่า มันมีการเคลื่อนนะฮะ มีค่าเท่ากับ 10มุมตรงนี้ไม่ได้พามานะ ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ แล้วก็มันก็จะกลับคืนไปนะ จะเห็นสังเกตว่าเวลาเขียน shear force diagram เนี่ย จะมีค่าที่เท่ากับ0นะ ไม่ใช่เด็กผมอธิบายผิด จะมีค่าเท่ากับ ค่า shear ของ แรงตัดของแต่ละฝั่งนะ นะครับ แล้วก็ ตัวที่มันปรากฏก็คือจะอยู่ชนกับค่าศูนย์นะ ความหมายน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่รู้อธิบายแล้วคุณเข้าใจป่ะ คือช่วงนี้จะเป็น shear force ของตัวแรงปลายสุดนะ ถัดมานะครับก็ จะมีกราฟถัดมาเรียก bending moment diagram นะฮะ bending moment diagram ก็เกิดจาก ค่า shear force เมื่อกี้เนี้ย คูณกับ ระยะทางนะครับ ระยะทางที่ เกิดขึ้นนะพอคูณไปปุ๊บมันก็จะ ได้ค่าออกมานะครับ อันนี้รีวิวเหมือนเดิมนะครับ ถ้า ตัวขั้นตอนเนี่ย อันนี้คำนวณจะถ้า step มันเยอะมันจะสับสนหน่อยนะ อันนี้เป็นจุด point เพราะฉะนั้นแรงที่ดันเป็น force point ไม่มีโมเมนต์นะ เราก็ดู summation ของ fx อันนี้ไม่มีแรง x นะฮะ ก็ อย่างว่านะฮะ ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ ตัว summation ของ แรง F ในแกน y นะก็จะได้ค่า 400 4,000 คูณกับ 2 4,000 อยู่ตรงไหนนะ อันนี้นะ คูณกับ 2 ก็คือระยะตรงนี้นะ พอคูณได้ปุ๊บมันก็จะ เดี๋ยวอันนี้ต้องโมเมนต์ เดี๋ยว มันเป็นโมเมนต์ละผมพลาดไปนะ โทษทีโทษที โมเมนต์นะฮะ ผลรวมรอบจุด A เป็นศูนย์นะฮะ ก็จะเห็นว่า4,000 เนี่ย ทิศทางมันหมุนทางนี้นะฮะ ลงมา ทิศทางของมันทางนี้ถ้ากำหนดให้ ตามเข็มเป็นบวกนะฮะ ก็ตัวนี้จะ 4,000 คูณด้วย 2 นะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของตัว B นะมันก็จะ ทิศทางการหมุนก็คือจะขึ้นไปนะ ก็คือ ค่าของ RB ที่คำนวณได้นะ คูณด้วย 4 นะแต่อันนี้เราไม่ทราบเราก็จะหา RB เท่ากับเท่าไหร่นะ จากสมการที่แก้นะเราก็จะได้ค่า RB เท่ากับ 2,000 นิวตันนะครับ ถัดมาเราก็ใช้ summation ของ y summation ของ fy เท่ากับ 0 เพราะเรารู้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะไม่ต้องคูณโมเมนต์นะครับ ผลรวมของแรงตรงนี้ทั้งหมดก็จะหาของ RA ได้นะฮะ RA ก็จะค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ ก็เป็นหน้าที่น่าสังเกตนิดนึงว่าผลรวมของตัวนี้2ตัว ก็จะเท่ากับแรงของที่มันกระทำ 4,000 ลงมานะฮะ ก็เป็นความสมดุลนะฮะ พอโมเมนต์ดัดนะครับก็เริ่มนะ เราก็ดูจากขอบนะอันนี้ก็เขาเป็น step ไล่การคำนวณนะฮะ ว่า R ของ A คูณกับค่านี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับแต่ ไปดูที่กราฟแล้วกันนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ปัดละ bending moment โอ้กราฟไม่มี อ๋อกราฟตัวนี้นะฮะโอเคผมนึกว่าข้อใหม่โทษที ทำไปข้ามมาฮะ ก็จะเห็นได้ว่า อันนี้เป็น shear force diagram นะ ถูกป่ะ ผิดมันต้องเป็น bending แล้วนะ ปกติ ต้องใส่ shear force ใกล้ๆที่ นะ อ่ะ ปกติต้องเป็น shear force เขียนด้วยนะฮะจะได้ไม่งงนะ อันนี้ bending moment diagram นะก็เมื่อกี้นี้นะถ้าเขียน shear force แบบง่ายๆก็คือมันจะขึ้นไปนะตัวนี้ลงมานะ ถ้า เข้าใจแบบกราฟิกปุ๊บจะเขียนแบบอะไร ด้วยความรู้สึกได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือแกนของมันนะ ค่าช่วงนี้ก็คือ มีค่า 4,000 นะฮะ ตรงนี้ขึ้นไป 2,000 นะฮะตรงนี้ขึ้นไป 2,000 นิวตันนะครับ แล้วก็พอเอา 2,000 เนี่ยคูณกับค่าของระยะทาง 2,000 คูณกับค่า 1 ก็ได้ 2,000 อยู่ พอ 2,000 คูณกับค่าที่ 2 นะหรือ 2 เมตรเนี่ยก็จะได้ 4,000 นะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร force ด้านนี้ขึ้นอยู่นะฮะพอด้านนี้เป็นพื้นที่ลบลงนะอันนี้เป็นพื้นที่บวกนะมันก็จะมีค่าที่ลดลงนะก็เรียกง่ายๆ slope ติดลบนะ slope ติดลบก็จะเป็นค่าตามนี้นะครับผมมีเวลาอีกน่าจะไม่เกิน 5 นาทีนะฮะเดี๋ยวห้องมันจะปิดนะเดี๋ยวเฉพาะตัวอย่างอธิบายให้หมดก่อนแล้วกันนะจะขอไปไวแล้วกันนะครับ ก็โจทย์ถัดมาก็เป็นโจทย์ distribute load นะครับ ยาว 4 เมตรนะฮะอันนี้ก็เป็น point อันนี้ก็เป็น point นะฮะก็วิธีการนะก็คือคูณแรงทั้งหมด แล้วก็แรงที่กระทำก็อยู่ที่ศูนย์กลางนะฮะนะอธิบาย concept ตามนี้นะแล้วก็เขาก็แก้ตัวเลขได้ตามนั้นมานะฮะอันนี้เป็น bending moment diagram นะ shear force diagram ก็จะเป็นรูปของลักษณะเรียกว่าเป็นพื้นที่ของ slope ขึ้นนะเพราะว่าค่าที่ตัวนี้ก็คือค่าความชันนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเรียก slope นะมีค่าเท่ากับ 200 นะไม่พูดผิดเป็น 2,000 นะอันนี้เมตรหนึ่งก็ 2,000 อันนี้ก็ถึงตรงนี้ก็ 4,000 นะแล้วก็เดี๋ยวผมกำลังดูว่ามันเข้าใจแล้วผมผิดไปนิดนึงต้องตัวนี้นะถ้าแกนมันอยู่ตรงนี้นะครับโอ้แกนเบี้ยวยังลบนี้ กดไม่มา ลาก เป็นเส้นตรง ลักษณะมันก็คือไอ้ตัวเนี้ยก็จะมีแรงด้านหนึ่งนะ เพราะตัวนี้เป็นค่าลงใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นค่าที่ ขึ้นนะ slope ของมันก็น่าจะเป็น ตามนี้นะ ก็ slope มีค่าเท่ากับ 2,000 นะฮะ ตัดที่หนึ่งผมเขียนเบี้ยวไปหน่อยนิดนึงนะ ตรงนี้ก็คือ แรงของปลายนี่ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร ช่วงตรงนี้ก็คือ ทั้งหมดจะ428เดี๋ยวนะ428อันนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ 4,000 นะ นี่ 4,000 นะ พอเขียน bending moment diagram ก็จะจาก slope ที่เป็นค่านี้ก็จะค่อยๆขึ้นมา จนกระทั่ง ลดลงนะฮะ เดี๋ยวผมกลับไปดูอีกทีผมอาจจะผิดพลาดที่ อาจจะสลับเป็นตามนี้อีกทีนะ หรือรูปนี้แหละนะ เดี๋ยวขอกลับไปนั่งดูอีกทีหนึ่งนะ อาจจะเป็นรูปด้านซ้ายหรือรูปด้านขวานะครับ อ่ะถัดมาอีกตัวอย่างน่าจะหมดตัวอย่างพอดีนะฮะ ก็เป็นคานธรรมดานะฮะวิธีคำนวณก็ใช้ summation ของ แรงนะเท่ากับ0นะแล้วก็โมเมนต์รอบแกนเท่ากับ0นะฮะ เวลาคำนวณของ แรงที่กระทำของ R A Y R A ในแกน y ก็คือความหมายนี้นะ จะมีค่าเท่ากับ 400 นิวตันนะฮะ แล้วก็เขียนโมเมนต์นะก็จะไล่ออกมานะฮะ อันนี้ก็ตัวแรกก็จะเป็น shear force นะฮะ ก็เนื่องจากว่ามันมีโมเมนต์เริ่มต้นอยู่ 4,000 นะฮะ มันก็จะถูกไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งถึงค่าที่ ปลายสุดนะครับ ถ้าเราดูผลต่างตรงนี้ก็คือ 4,000 นะฮะ แล้วเราดูผลต่างตรงนี้ก็คือ 4,000 นะ Slope ที่ bending moment ก็เกิดจากไอตัวแรงเนี่ยที่ตำแหน่งเนี้ยมา คูณกับระยะทางนะ ก็จะได้เป็น กราฟของ เส้นความชันนะฮะซึ่งมีค่า เท่ากับ 4,000 นะฮะโดยที่ว่า slope เนี่ยเนื่องจากไอ้ bending moment เป็นบวกนะฮะตัวค่านี้ก็เป็นบวกนะครับ นะครับ ผมนึกออกละเมื่อกี้นี้ งงนิดหนึ่งนะ กราฟที่ถูกต้องนะฮะเนื่องจาก slope ตรงนี้ เป็นบวกนะฮะตอนนี้ slope เป็นลบใช่ไหม ค่าของ slope ตัว กราฟนี่รูปนี้ผิดนะฮะ ผิดไปตรงที่ว่า มันต้องเป็นลักษณะของรูปที่ผม วาดเมื่อกี้นี้นะ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า slope ก็คือความชันของด้านนี้เป็นอยู่ค่าบวกความชันอยู่ข้างนี้เป็นลบ ตัวพื้นนี้เป็นลบนะฮะพื้นที่ตรงนี้เป็นบวกนะฮะ อันนี้เป็นแกนที่ เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้นะฮะ shear force นะครับ โอเคนะฮะน่าจะครบตามตัวอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวต้องอัดคลิป ขึ้นไป ตัวอย่างต่อไปก็ concept เดียวกันนะครับ ผม ขอ อธิบายแค่นี้ก่อนแล้วกันน่าจะเดี๋ยวอัดคลิปขึ้นไม่ทันนะ ยังไงก็จะมาต่ออธิบายใน ครั้งต่อไปนะฮะ หยุดคลิป